สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับผมอยู่กับผมนะคอมเมดิเกม เกมเดิมอีกแล้ว อี พี ที่สี่กันแล้วนะเอออ่ะมาเปิดสวนสัตว์กันดีกว่าในวันนี้นะครับ ของเล่นสัตว์ที่ไหนอ่ะ อ๋ออันนี้ต้องการของเล่นเพิ่ม เพราะว่าคนอยู่เยอะใช่ไหมล่ะเอ้ย สัตว์อยู่เยอะกัน เอ้ยทีนี้ ผมอยากขยายกรงนี้นะครับ โอ้อะไรเนี่ย บริจาค จีโนม มาตัดต่อสายพันธุ์กันเถอะ พวกเราจากบริษัทมอนซานโตต้องการบริจาคเงินเพื่อสมทบทุนโครงการตัดต่อพันธุกรรม หลังจากการค้นพบเครื่องตัดต่อพันธุกรรมคุณ ว่ามันเป็นไปได้ไหมถ้าเราจะสร้างสัตว์ขึ้นมา จากการแก้ไขพันธุกรรมของพวกมันเช่นฮิปโปเค What the hell หรือหมูเจี๊ยกเจี๊ยก เฮ้ย ถ้าคุณสร้างแผนที่จีโนม ของสัตว์ สามารถนำเงินจีโนมมาเชื่อมกันเพื่อ โอ้เราช่วยสร้าง เราจะช่วยอยู่ที่น้ำใจของคุณจำนวน วันละสิบห้าในอีกหนึ่งร้อยหกสิบแปดวัน รับพิมพ์เขียวของเครื่องตัดต่อพันธุกรรม นี่ วันนี้เราให้เงินคุณหนึ่งพันบาท และเพื่อเติมไฟของคุณทำ ต่อไปนะพิมพ์เขียวต้อง เอาอันนี้กันวันละสิบห้า แล้วก็เดี๋ยวรับเครื่องแล้วก็มีนี่ครับ เจนนิเฟอร์ฮันดามาธิการนักวิทยาศาสตร์มากมายได้ร่วมมือกันคิดค้นเรื่องนี้สร้างความเป็น เป็นไปไม่ได้ให้เกิดขึ้นตัดต่อตัดต่อหัวและตัวของสัตว์เข้าด้วยกัน เมื่อถูกสัมภาษณ์เจ้าหน้าที่ผู้จัดการไม่ยอมปิดปากถึงกระบวนการแต่พวกเขายืนยันว่าไม่มีอะไรผิดกฎหมาย ผู้คนบางส่วนเกิดความกังวลถึงอนาคตและกังวล ด้านศีลธรรม แต่สำหรับอีกฝ่ายก็ วิทยาศาสตร์ที่นำพาสัตว์ก้าวขึ้นอีกขั้น ทั้งนี้ยังไม่ทราบระยะเวลาสนใจตั้งใจคู่มือของ แบ่งหัวกันอย่างนี้เลยผมจะย้ายนี่ก่อน แผนพยา อะไรคือการมาตดตรงนี้ ก็แก้ไขกรง ได้ เปลี่ยนรูปร่างอะ โอเคใหญ่ขึ้น โอเคใหญ่ขึ้นสวยงาม ยังไม่สวยเท่าไหร่ พื้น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 หญ้า เอ๊ ดีขึ้นเยอะ ตอนนี้เรามีงูหนึ่งคู่เราเอางูไปแลกหมูดีกว่า งูแลกนี้ได้ โอเค เดี๋ยวเราเอางูมาแลกเหลือหก ลูกค้าช็อกโกแลต โอเค เราระวัง สร้างเครื่อง เอาเครื่องมาแล้วเหรอ จุดที่แปดก่อนเด้ เราสร้างห้องน้ำฝั่งนี้ด้วยนะ เครื่องตัดต่อ โอ้โห ใช้พื้นที่ใหญ่เหมือนกันเนี่ยเหมือนกัน ถือว่าเป็น โอ้ยเยี่ยใช้พื้นหนึ่งพันบาท กู้ตังค์ เอานี้ก่อน เครื่องขาย ช็อกโกแลต ช็อกโกแลต เอาเงินเดี๋ยวค่อย เราจะเพิ่มราคาตั๋ว เพิ่มไปหนึ่งบาทนะครับ แล้วก็ร้าน เราจะเพิ่ม กำไร ขึ้นไปครับตรงนี้ข้อของราคาขึ้นนะ เป็นกันละกัน อย่าเพิ่งไปขึ้นเยอะ เอ้ย เอ็นหันถูกทางเลย ถูกทางละ โหแพงไปเหรอ โอ้ตัวแพงไปเหรอ เพิ่มบาทเดียวเองนะ เอ้ย มีอะไรเกิด มีภาระมีภาระต้น อ่า ส่งกลับ แย่ ส่งกลับกรงละ โอเค เราก็รอกัน น้องท้องนะครับ แล้วก็ส่งกลับ อันนี้เรายังไม่ผสมอะไรมากนะครับ กระตุยตัวน้อย นี่เป็นกรงกระต่ายแล้ว กระต่ายอะไร สุขภาพสัตว์หน่อย ดูไม่ค่อยเพียงพอนะเนี่ย ก็มันเยอะอ่ะ นี่ไงซื้ออาหารไม่พอจริงด้วย ก็มีเรื่องของเล่นสัตว์นะครับ วันนี้เอาของเล่นสัตว์เพิ่ม บอลสีม่วง นี้ อ๋องู งูไม่อยู่ ผมอยากได้เอ้ยอุ้ยอุ้ยสวย ใส่นี่เลย หนึ่งวันมา น้ำเหลือน้อย น้ำเหลือน้อยนี่คือยังไงอ่ะ ทำไงอ่ะน้ำเหลือน้อย ผมไม่ครอบคลุมหรอกหรือว่าเราต้องเพิ่ม เฮ้ยมาแล้วนักธุรกิจของเรา นักธุรกิจ มันไม่ตกแต่ง มาดูความเห็นของ เข้ามาก่อน ราคาไม่เท่าไหร่นะ โอ้วันนี้หิวข้าวเอาให้แล้วนี่ โอเค โอเคนะครับ วันนี้สองวัน เอาคู่ ตรงนี้แล้วกัน เอ้าทำแท้งไม่ได้ ไม่ได้ทำไมทำแท้งเจ้าสัตว์ที่ไม่ได้ อืม เอากำไรเอาเน้นกำไร เฮ้ยมันเริ่มไหลมาเทมา ยุงเต็มเลย บริจาคให้มูลนิธิ อ่าเจ้าหน้าที่ก็ว่า บริจาคห้าร้อยไป ขอบคุณ การลงทุนจากสวนสัตว์ในท้องถิ่นได้เปิดตัวแทนจำหน่ายด้านขนส่งเรามีสิ่งที่ จะพูดฉันมีความสุขมากไม่เพียงแต่ขายรถโดยสารให้สวนสัตว์เท่านั้นฉันยังจะขาย พาหนะอุตสาหกรรมทั่วประเทศให้กับผู้คนในพื้นที่ด้วย ช่วงหนึ่งเราขายความครอบคลุมเขาโอ้ ขนส่งขนส่ง ซื้อรถบัส ขนส่ง โอ้ตอนนี้เรามี สองพันเลยเหรอ ออกก่อนแล้วกัน มีช็อต ช่วงนี้ช็อต น้ำเหลือน้อย ของเล่นสัตว์อันไหนอ่ะ เพิ่มอีกอ๋อ โอเคไหนมีอะไรบ้างครับ ข้อสกปรกขนาดนี้รับไม่ได้เอ้าทำไม เราใหม่ดี ข้อสกปรกนะฮะ เฮ้ยพอลงเราหายไปไหนวะ โซนของคุณโซนนี้ไม่ใช่เหรอ คุณไม่มาทำงานนะ ขยะเกลื่อนเลยเนี่ย เกิดอะไรขึ้นเนี่ย อยู่ไหนวะ นี่ก็ทำงานดีเนี่ยคุณอพอลอพอลเดีย เนี่ย เก็บขยะเซ่ นี่โซนของคุณไม่ใช่เหรอ ไม่เก็บขยะวะ เก็บไหม เฮ้ยเดินเฉยๆไม่เก็บอะไรวะเนี่ย what the fuck อะไรคือการเดินเฉยๆไม่เก็บ โอ้ยผ่านไปอีกหนึ่งวัน ตอนนี้เราพยายามขึ้นราคาของนะแล้วก็ปรับวัตถุดิบนิดนึง ผมกรอบการวันนี้หน่อย เนี่ยมันไม่เก็บอ่ะ กำไรขาดทุนยับ กลิ่นคนรวยโอ้สวนสัตว์เธอก็ไม่ได้แย่แต่ฉันได้กลิ่นสัตว์ที่นี่จากบ้านได้เลย ฉันได้เจอเธอ ตาหาที่ เอ๊ะเรามาดู สิ่งอำนวยก็ยังไม่เข้า มาเท่าไหร่ห้องน้ำหนึ่งร้อย ไอ้หนึ่งพันเอ้ยงูมาแล้วงูมาแล้ว ลงเลย โอเคโอเคมีอะไรมาไหม แต่หารอาหารสวยๆกันนะ ขยะโอเคขยะเก็บ ถูกเกลือแล้วเดี๋ยวเราเปิดล็อกกันหันลม ใช้เท่าไหร่เนี่ย ใช้สิบโอเคเดี๋ยวเราเปิดล็อกกันหันลมมาได้ทำ quest ไปด้วย ไม่ต้องตั้ง หน้าที่สร้างร้านอาหารเพิ่ม ตู้ขนม ตู้ช็อกโกแลต ช็อกโกแลตโกแลตโกแลต โอเค เสร็จแล้วนะ quest เสร็จแล้ว โอ้โหได้มาแล้วหนึ่งพันบาท ซื้อรถบัสข้ามรถไฟใต้ดิน เข้าชม เรา ตั้งเครื่องตัดต่อพันธุกรรมก่อนนะครับ ตรงนี้ ไปแล้ว มันเดิน สามร้อยสิบกันราคาคนไทย <laughs> โอ้ อยากได้มานั่งในสวน ไฟนี่เรายังไม่ค่อยติดเท่าไหร่นะ เอ้ยช้าง แต่เราไม่มีช้างปั้นลิงก่อนแล้วกัน เฮ้ยอ้าวมาดูกันตัดต่อพันธุกรรมเลือกคู่ดินเอ โคลนสัตว์ เลือกคู่ดินเอ เอ็น เมื่อก่อนเลือกสองสายพันธุ์ที่เลือกไข่ โคลนสัตว์ โคลนนี้ นี่ อุ้ยใช้ตังค์เยอะจัง ไม่เอาดีกว่า เดี๋ยวค่อยนะ เย้ภารกิจสำเร็จแล้ว ที่ตรงนี้คุณมีความสามารถพอที่สร้างพันธุกรรมแล้วก้าวต่อไปที่คุณต้องทำ คือการ ทำแผนจีโนมฉันจ่ายเงินให้คุณถ้า หากคุณร่วมแบ่งปันผลการวิจัยให้ฉันด้วยเพียงแค่รวบรวมสายพันธุ์สัตว์สิบชนิด แผนที่จีโนมจะทำการบันทึกคุณโดยน้ำใจของคุณเองไม่ว่าคุณจะได้มันจากไหนขอให้คุณได้มาเพียงพอ สิบสายพันธุ์เฮ้ย ทำอะไรเพิ่ม เก้าอะไรสามโอเคอะไร อืม ผมอยากสร้างกรงสัตว์เพิ่ม วันนี้โอ้นี่ไงแลกเปลี่ยนได้ แต่ว่ามันต้องทำกรง น้องหมูก่อนนะครับ กรงน้องหมูเนี่ยผมจะเอา ตรงนี้นะครับ นี่ ทางเดิน อ่า สองอัน ยาก ก็คือเดินมาเจอเลย เอ๊ะ ไหนไหนแรกแรก น้องหมู โอ้น้องหมู น้องหมูกับของเล่นของเขา กำไรยังขาดทุนอยู่นะครับ ตอนนี้คือตั๋วแพงเกินไปก็ไม่มีนะ แล้วเราจะต้องปั๊มน้ำด้วย โอเค ค่อนข้างที่จะ ตะกัดตะกวงนะครับ จนจนมาก เฮ้ยหมูมาอีกแล้ว แวะแวะดูเรื่อยๆเม่น หมูแลกห่านแต่เรายังไม่อยากแลกห่าน อันนี้อะไรต้องใช้ สัตว์ยังไม่ถูกค้นพบ งูสามารถแลกไฮยีน่าได้ โซนหน้าอยู่กับโซนหน้าหมูก็แลกเจ้านี้ได้โอเคเดี๋ยวเรารีบเอาสัตว์มาก่อนนะ โอเคเราได้เครื่องเพาะพันธุ์สัตว์มาแล้ว โคลนนิ่งสัตว์นะครับแล้วก็ว่า อาหารลงมาแล้ว ไม่ต้องทำอะไรเพิ่มสินะ ไม่เลยนะ โฆษกของสวนสัตว์มีความตื่นเต้นที่จะประกาศความร่วมมือกับบริษัททวินพาวเวอร์เพื่อก่อสร้างพลังงานสีเขียวในสวนสัตว์ ซี อี โอ ของกลุ่มโรงงานไฟฟ้าได้กล่าวว่าเราไม่เห็นด้วยกับกลุ่มคนที่สร้างพลังงานใช้เองและไม่ซื้อจากเรานั่นเป็นเพราะว่าผู้บริหาร อย่างฉันมีรายได้หลายล้านเหรียญทุกปีโดยไม่ต้องทำอะไรมากและสิ่งที่คุกคามชีวิตเสื่อมโทรมของฉันแน่นอนว่ามันคือทำให้โลกอุ่นขึ้นแต่ผู้คนก็ชอบอากาศอบอุ่นนี่ สวนสัตว์มีแผนจะเริ่มก่อสร้างเครื่องมือไฟฟ้าตนเองในอนาคตอันใกล้ใช่ครับผม ได้หนึ่งร้อยเองอะ ตอนนี้เราออก ข่าวยักษ์เลยนี่ เป้าหมายของเราเดี๋ยวเราทำ รถไฟใต้ดินนะครับ อ่า ไม่มีเห่าด้วย อาหารยังโอเคนะ กระตุยนี่เดี๋ยวเราพอก่อนนะครับ ก็อาจจะมีการ ค่อยๆเทรดกันไปนะครับ เริ่มเยอะแล้ว นี่เป็นไรอ่ะ มันไม่ได้เป็นโรคอะไรใช่ไหม ถ้ามีเรื่องโรคนี่ผมเครียดอยู่นะ ไอเนี่ยไอเนี่ยไอเนี่ยแออัดไหมกง ค่อนข้างแออัดนะ ของเล่นไม่พอใช้ เอ้า ของเล่นไม่พอ โอเคครับ สำหรับคลิปนี้เราพอแค่นี้ก่อนแล้วกัน เดี๋ยวหมดคืนนี้กัน คืนนี้กัน เดี๋ยวเราจะค่อยๆขยายสวนสัตว์ไปนะ แต่ตอนนี้ผมอยากสร้างรถไฟใต้ดินก่อนนะครับ ถ้าชอบกดไลค์ครับ Subscribe ด้วย แล้วมีต่อ part หน้าเรื่อยๆ เราสวนสัตว์ปิด คุณเจอกลับมาแล้ว ไปกันครับ บายบู